เมืองรุ่นจิ๋วครับ สายขุน งัวรอด รอดหมื่นสามตัวตัวไหนอ้ายนี่ แม่นบ่เลยบ่ ได้บาทรุ่นจังสิ7,000 กว่าบาทใครอยากซื้อก็ฝากมาซื้อด่วนๆเลย บาทติโทคือคักแต่บาทนี่ แดงจึงคืงหัวโลนอีก สวยๆแบบนี้นะผม
ได้ที่ได้สมแล้วครับ
แม่สาวสวยๆครับ นี่ครับหน้าตาเนื้อหนังสีสัน ประดับย่นให้อย่างดีตัวนี้
ของงามครับ
นี่ครับโอ้หันขนาดนั้นพี่น้อง เดินหน้าไปอีกหน่อยเดินมานู่นอีกละ นี่ครับเบื้องเนื้อโตครับ เนื้อหนังสีสันเครื่องดำดีพ่วงหางปาด
หลังแต่งพี่
พ่วงหางมาเป็นหางมา เบื้องเหลี่ยมโตเบื้องเนื้อหนังครับ สีผิว
เยี่ยมตัวดีครับ
เหลือม่องๆเปิดราคาไว้
เปิดไว้25,000ครับ
25,000
25,000
โอ้25,000 <laughs> เอาอีกแล้วครับสั่งสีสันจักหน่อย25,000ในง่วงงามไปเลี้ยง แม่สาวพร้อมใส่งานเลยพร้อมสมอีกว่าดนนี่ครับตัวนี้ เขาท่าอยู่
รับประกันตำนี้
เป็นลูกสาวไปคืองามเถอะ
ว่าจะคือกัน
หัวโลนอย่างดีงามพร้อม
สูงครับ
สูงยาวเข้าดีแห้ง
ผมสูงเหยียบผมสูง178
น้องสูง178ครับผมป้าดเกือบ180ตัวนี้พยอนสูงแห้งอ้าวสูงกับประมาณ145อยู่ดอกสูสี
ครับเทียบ
เพียงเอือกคุณ เปิดไว้25,000ได้ง่วงงามไปเลี้ยง เบือเรื่องน้ำล่างเกือบเรียบดี
หูเชือกครับ
เครื่องดำดี
หูเชือก
นมซี่เครื่องดำ ตัวเดียวนี่บอกตัวอีก
เอามาตัวเดียวไอ้
เอาแขนเลยงามๆเนี่ยตัวเดียวเนี่ยเบิ่งอีกสักห่วยใจเย็นนะอีหลาเด้อ มันมีสนองข้างหลังเลย <laughs> เอาเบอร์โทรไปครับ
064ครับ
064 490
490 6821ครับ
6821
ครับผม
อำเภอ
ตะการครับ
ตระการพืชผลครับตัวนี้หัวงาม แจมแจมเลยไปอีหลาไป ย่างโซ่ทั้งหมดอีก ย่างลงไปแบบนี้เบิ้งกดเบิ้งดาก นี่ครับงัวงามครับงัวสาวงามๆ พูน เบิ้งท้ายครับอู้คักคักคักตัวนี้ นั่งเอกสนามละมือนี่ คักแห้ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านมาแล้วครับสำรวจอัปเดตราคาวัวล่าสุดครับ วารินชำราบอุบลราชธานีครับ นัดนี้ครับเต็มสนามครับแดงจึงคืงเลย งัวเนื้องัวเลี้ยงงัวงามงัวสาวงัวทองงัวไทยๆครับพี่น้อง สำรวจอัปเดตราคาวัวล่าสุดครับ ฝากคอมเมนต์ที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องไปครับพี่น้อง
25,000เนี่ยว่ามัน500
ฮะห่วยพอเราบอกก่อนเลยก็ดีเลย <laughs> เราหยานมา25,000แล้วมา25,000ก่อนเลย
เออ
งามๆแบบนี้ครับ25,000
กะว่ามืออื่นเด้อเลยไปส่งงัวนี่
มืออื่นไปส่งแล้วป่ะ
ติดต่อไปเลย
ติดต่อมาเลย25,000 บาท เครื่องดำดีพวกหางยาวโอ้สูงดี
ติดก่อนแม่
โอ้เขาท่าตัวละ 25,000 บาท
หาเอา
ส่วนสูงก็ประมาณ140 45พุ่นละ
ผู้เดียวนี่บ่
เราได้แฮะ
มันหลบ 200จ้า บ่มันหลบ จะเว้าแต่เด้ว่า200 บ่มันได้6,500ผู้จังสิขาย200คันสิเอาก็บ่ก็ลงมา นี่บอกครับ มันหลบได้นี่
เอา26,500ตัวนี้ก็แม่นบ่เจ้าครับตัวนี้
25,000
ตัวนี้25,000
ม่าน7 เดือน
ม่าน7 เดือนอีก <laughs> ม่าน7 เดือน
แม่นอีหลีบ่ล่ะ
24,000
แม่น
โอ้พายจะกินน่องด่วนๆครับอีกไม่เกี่ยวเขาพอดี
แม่น
เกี่ยวเขาแล้วพอดี 24,000 ส่วนสูงก็140เพื่อน พร้อมกินน่อง สีแดง
การบามันเรียนลอยตัวหนึง
ตัวไหนอีกว่าแม่
คุณหน่อย
บักเทิกน้อยนี่บ่
5,000ตัวน่ะ
5,000
ได้
บ่นึกว่า5,000ซื้อเอาก่อนได้5,000ซื้อ15,000บักรูปล้อน้อยๆนั่นนะครับผม หัวโลนพร้อม
แม่น
15,000ม้วนทางไหนบ่แม่นมันบ่เลยทางนี้ ตัวนี้15,000บอยอุบลไปใส่บุบนี่
20,000ขายเลยแล้วอ่ะ
เออเอาเบอร์โทรเข้าไปไหม
098
098
341
341
6328
6328
ครับอำเภอพะนาครับ
อำเภอพะนาตัวแม่สาวนั่น25,000
แม่นครับ
แม่ทอง24,000
ครับ
รูปร่อนั่น15,000มันเป็น5,000จะซื้อได้15,000 <laughs> มันรุ่นพอพันครับตัวนั้นเขียวอยู่เขาทาอยู่ เดี๋ยวจะไปเบิ่งแม่ลูกต่อ
หมู่บ้านนี้บ่
แม่ห่างมาเสน่ห์
มาอีกแล้วครับ
เฮ้ก็สาวๆนักเรียนหมอครับ จ้าบาครับ
ห้องอยู่4,500ครับ
14,500
ครับผม
ตัวนั้นดีครับ
มองขาย3,500
ตัวนั้นแม่นอยู่บ่
แม่ดีแล้วครับ
เอาตัวนี้ตัวเดียวเอา14,500ไปหารุ่นแม่ห่างอยู่
โทรมาเดียวเหนียวไป3,500ครับ
13,500
ครับ
แม่ห้างแม่ห้าง
ครับผมแม่ห้างครับแม่ห้างลูกสองครับ
ลูกสอง
ครับ
แม่แยกลูกครับนุ่มมันยังตรงๆอยู่ตัวนี้
แม่นครับผม
เอาไปเลี้ยงก็ได้เอาไปเกลือก็ได้
สดใสครับเข้ม
สดใสดี
เครื่องดีครับ
เอามา
ดีครับแถวก็ดีครับ
พ่วงหางหลากปืนนะตัวนี้
ครับผมเป็นว่าส่งดีตัวหนึ่งครับ
หน้าตาเนื้อหนังสีสันแม่แยกลูก
น่าเลี้ยงครับน่าเลี้ยง
น่าเลี้ยง
ขาดีไม่ทกครับ
4,500อยาก
ยางเบิ้งยางเบิ้ง
ยาง
ยางเบิ้งยีละยางเออใส่โตนี่ใส่
โอ้ เอาท่าอยู่ตัวละ
เบิ้งเครื่องดีครับเครื่อง
เครื่องดีเครื่องดำพ่วงหาง
สูงครับเพียงข้างผมเลยครับ
อ้าวร้อยประมาณ104อยู่ดอก
นั่งลงท่วมหัวได้
ขั้นนางลงท่วมหัวเจน <laughs> เบอร์โทรไว้ครับเบอร์โทรเฮา
099ครับ
099
894 4139
เนี่ยครับ 894บ่
ครับ
8944139
ครับผม
พญาเวียดแล้วมา
265
265สายเนื้อ <laughs> เวียดมาพอดีครับมันหมานครับผม
ครับผมฝากโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากโทษด่วน ปุ่นเวียดมาแล้วตั้งปุ่นตัวหนึ่งตั้งปุ่น
ว่าถือ
เบิ่งของรูปรอ <laughs> นี่บ่เจะของเพิ่นนี่ละรูปรอเฮา โลนมหาไพ่ตัวนี้
บนมหาภัยครับพี่นี่
เปิดราคาไว้
เปิดราคาไว้ 30,500 ครับ
31,500 ครับ
31,500
สมแล้วนะครับบ่ทันหูว่าติดบ่ติดบ่ทันผ่านรอบอยู่มันก็ยังไปเบิ่งนี่
คือบ่ยับเบิ่งไกลๆเนี่ยยังเห็นผู้สมนี่นะ ผู้นี้บ่สม
ค่อยบ่ยาก
บ่ครับ
<laughs> บ่แม่นดิ31,500ไปอยู่ในตัวมันยังได้อีหละ ไอ้ดูตัวนี่
145 ครับ
สูง145นี่ครับเบิ่งต้นโตเนื้อหนังยาวดี
สาวทองแดงครับ
เบิ่งหน้าตา
บ่ทกบ่หานดอกอีนี่
โอ้เข้าท่าแห้ง
รับประกันตำหนิครับ
ใหญ่ยาวอาลาดเลย
ครับยาวๆเบิ่งต้น
ยางน้ำหุ่นเบิ่งอีกละยางน้ำหุ่นเบิ่ง
งามแห้ง
ดึงมาหุ่นนะครับ เบิ่งเรียมตัวอีกด้านหนึ่งนะครับ ยาวดีนี่ครับเบิ่งความยาวเบิ่งความหนาหุ่นเบิ่งเอา
อีนี่หน้าผากว่าขีดตัวดอก
ครับผมโอ้เบิ่งเครื่องดำดีพวกหางยาว
ครับผมครับผมอีเมียนยังดำเลย
ดากเต็มอัญญะเลยตัวนี้
แม่นครับเพิ่นแล้วสาวทองแดง
31,500ตัวเดียวหมอเฮานี่
แม่นครับตัวเดียว
ตัวนี้เด้บ่แม่นบ่
ตัวนี้เพิ่นขายนะครับ
ขายไปแล้วเอาตัวนี้ก่อน31,500แม่สาวผสมมาให้แล้ว
แม่นครับ
เบอร์โทรไว้ครับ
063
063
394
394
2136
21
2136
36อำเภอ
พี่บูลครับ
พี่บูนเอามาแยกตัวคำนั้นนี่
มา15ครับ
15เหลือตัวเดียว
แม่นครับเดือนตัวเดียว
ห่วย ขายบอดีไปได้ตัวนี้
ตัวรูปตัวได้ครับ
<laughs> มีแตะลุบตัวไหนแบ่งกันไป นะครับรุ่นนี้
ท่านสนใจทักมาด้วยครับโทรมา รับประกันตำหนิทุกอย่าง
รับประกันตาหายเนาะตัวหุ่นนี่โลนมาไพ่ตัวหุ่นแม่นบ่
เจ้าของคนไปกินเหล้าเมา
เจ้าของเพิ่นไปกินเหล้าเมาแล้ว
ดอกกระจุงไปแล้ว
โอ้ตัวนี้มันทำท่าบ่ตัวนี้
อีนี่มันขาดผัวมันขุดเพียงมันขาดผัวมัน
โอ้ หัวดำๆนอนอยู่
ครับ
ให้80ได้ลูกพี่
คันผัวนี้หนึ่ง เหมือนหนวดอีนี่
โอ้สั้นขนยาวๆ
ท่านมันให้8,500
เขาให้8,500แล้ว
ถือหัว 8,000มันยับ
นี่มันสั้นขนใช่แล้วนี่ เนี่ยเบื้องหน้าตา8,500
ว่ายังมากี่บทอีกแล้ว
ก็ขายก็ขาย
โอ้
จะไปซื้อแพงไหนมันบ่ได้ขาย
เอารุ่นนี้ครับ8,500นะครับรุ่นจิ้วๆนี่แหละ ตัวดำๆนี่แม่นอยู่ครับ
ตัวเราโมแมนครับ
โมแมนเนาะ เบอร์โทรไปแม่ตัวนี้8,500นี่ ไล่มันลูกเนี่ยตัวนี้
แม่นเจ้าพ่อพันนี่แหละนี่พ่อพัน
ไล่มันลูกเนี่ยบักทึก
ทำก็คือ
พอพันสายเลือด150
มันก็จานเด็กตัวนี้
โอ้เขาท่า
ซื้อมาเก่าก็เด็กออก61
61วะ
ครับ
<laughs> อาจารย์เล็ก
มันก็จานเด็กมือออกมือซื้อมือเด็กออกกันนะ
โอ้61
ซื้อเที่ยงก็เป็นเที่ยง
อ๋อ
ซื้อเด็กก็เป็นซื้อเด็กซื้อ50 บาทน้ำมันอยู่
โอ้ถือ50 บาทก็มันเปิดไปยักบาทบอก50 บาทนี่
เดี๋ยวนี้
ขึ้นดน
เปิดราคาไป285บาง
285
ครับ
โซดาบ่ต้อง
โซลาบ่ต้อง
285
ครับ
นี่ครับไปหารุ่นนี่อยู่ ความใช้งาน
แนนแก้นบัก
แน่นแกน
ห่วงก็ได้6 ปีปลายนี่ล่ะ
กรอบๆเลยบ่
ครับ ลูกกันของก็40 ตัว
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องลูกเขาก็ได้40 ตัว สายเลือดร้อย นี่ครับไปอยากได้ ไปสม ไปคุ้ม เรือเสียไปแบ่งกันก็เอาไป
ผมครับผม
เบอร์โทรไว้แม่เบอร์โทรเฮา ชื่ออะไรวะ
ใช่เบอร์โทรนะ
เอาเบอร์โทรอีก
เดียวกันครับ
เอาเบอร์โทรเดียวกัน063
394
394
2136
2136
ต้องการง้อแมงง้อผูมาเพิ่นได้
ความใช้งาน
หรืออยากขายก็ไปซื้อให้ครับมีอยู่ไสอยากขายก็ซื้อให้
พื้นที่ซื้อระยะทำการจักกิโล
ศรีสะเกษ
ฮอดศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษ
ยะโส
อุบลศรีสะเกษยะโสบ่
ครับ
ร้อยเอ็ดไปบ่
ร้อยเอ็ดบ่ไปครับ
อ๋อฮอดยะโสนี่เนาะระยะทำการเพิ่น
ไปเมื่อไหร่ครับบอกมันเกินหน่อย
ครับผม มันเกินร้อยครับร้อยเอ็ด
ครับผม
เบิ่งครับ รองเท้าบูทเด้ออย่าลืมรองเท้าบูทเด้อ <laughs> พอใหญ่เราลืมใส่เกือบนั่งเอาแล้ววะ เบิ่งเอาพี่น้อง อ้าวแม่กับลูกไอ้
แม่กับลูก
แจ้งบาทละบาทนี่
4,500
เท่าไรนะ
14,500
เออฟังบ่ผิดตัวนี้พี่น้อง
แม่ลูก
อ้าวมีตัวถือตัวแพงตัวแดงไปก่อนเพิ่นว่า
บักฝรั่งน้อย75
14,500บักรูปล่อนี่ 7,500ว้ายเกือบร้อยล้างกันตัวนี้ 7,500ครับ หมอนี่ว่าแม่นเนาะ7,500ฝรั่งหน่อย 7,500แม่ก็ลูก14,000ไปหาโอ้ยตัวนี้ที่เป็นแต่เอาแห้ง เอาเป็นแต่เอาเบอร์สองกันละ ครับต้นกับแมน14,000เบอร์โทรไว้ครับเบอร์โทรไว้
โทรมาพี่น้อง064
064
329
329ยังไงเสีย
1474
1474
โทรมาโทรมาเอาไปเลี้ยง
ต้นไทยกลางครับรุ่น130บวกแม่กับลูกลูกตัวผู้ตัวแม่ล่ะ
ลูกตัวแม่
ลูกแม่ยังดี ฝรั่งก็บ่ไปหาเขาเลยเนี่ย <laughs> หมอลังก็บ่หาเราเลย ห้องแล้วหมอลัง นี่ครับเบิ่ง ฝรั่ง7,500แม่ลูก14,000ลูกตัวแม่พร้อม โทรมาหาอ้ายเราครับ แบบนี้ก็พ่อเลี้ยงให้กันครับ 7,000กว่าบาทต่อรองได้อีก ตัวนี้ลูกหลงบ่นี่ แม่นอยู่พุ่น ลูกชาวบ้านมันมาเล่นน้ำกันซื่อๆนี่ครับแม่มัน โอ้เขาท่าเขาท่า
เงียบแห้งมือนี้
เงียบแม่งวายบ่นี่
เงียบบ่ได้
โอ้ยังบ่คือว่าดิห้วยพุ่นไฟวิลาเอิญนะทั้งพุ่น โอ้แดดแจ่มแห้งครับนัดนี้นะผมฝนหายไปแล้ว สบายดี สบายดีโอ้ มีสินค้าการเกษตรรุ่นใหม่ล่าสุดมาเลย <laughs> เอียงอะไรนี่เอียงในกระสอบ เอียนเอียน <laughs> ปลาไหล ถุงละ10 บาท15 บาท หนึ่งกับหากับ15ต้นตัวเนาะแม่นบ่ <laughs> บ่แม่นแล้ววะ <laughs> ใส่หัวเลยพระบิดาเอียนครับ ถุงละ15 บาทมาก่อนได้เปรียบ แต่ถุงอ่ะ15 บาทแล้ววะ <laughs> พระบิดา ขายหัวรออีกแล้วครับนี่ครับเบิ่งเอาถุงเดียวนี่15 บาท15 บาท เหลือถุงเดียวสุดท้าย ด่วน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 15 บาท
เนี่ยกูสิบ่ให้บ่
อ้าว จ่ายเงิน
อยู่โรงเรียนเด็กน้อยนักเรียนสูบยา ผู้ตีนี่ดิ
ผู้ตีแล้วเนาะ
เหลือไว้
โอ้
ขอโทษแต่ว่ารบกวนเรามีหลายล่ะ
เสือครับ เสือมาทำกันหมดทีมเดียวกันหมดเสือ
เสือทีมเดียวกันเนาะไปแข่งกันแข่งกันในป้ายเพิ่นอันนี้ราศีสไลด์กับสีเมืองใหม่
โอ้สีสมน้ำกันเลย โอ้ราศีสไลด์กับสีใหม่ โซกำปั้นขึ้น
โรคเรียนกูโรค
ครูสก
กูโศกได้กูโศกได้
โอ้ยจะเป็นทำทาคือแท้เนาะอันสร้างกล่องก็ได้
ครูสก พระบิดาครับกับ
ดอยง่วยเนาะ
ราศีสไลด์กับสีเมืองใหม่
เมืองสีกัน
สีเมืองใหม่กับสีเมืองย่น
อันอยู่ข้างนั่นดิ
โอ้ กรรมการผู้นี้
ไปแล้วไปยัง ไปลักงัวคนมาขายซื้อมาตัวเนาะ
ไอ้ยังไม่ได้ง่วงว่าเรามาขายพอดี
เดี๋ยวก็ได้หลายซื้อขนม
โอ้ พระบิดาหมาอยู่ตัวนี้เหลือตัวเดียว เอามาอีกตัวครับนั่นนี่
มันทั้งขาดทุน
เอามาสามเหลือตัวเดียว เจ้าบาทละแบบนี้งามๆนั่นนี่
14,000
10,400โอ้14,000ห่วย400ก็บ่ได้
เหลือ
<laughs> ได้4,000ครับแม่สาวสวย
ผู้สาวได้เบิดแล้ว
ผู้สาวได้อยู่แล้ววะ14,000
ทองซอยนึงก็ยังให้เขาอยู่นะ
แม่สาวสวยของพระบิดา ตัวทั้งหลังเดียมลำเดีย
ของเสียกุ้งมันขาย
ขายไปแล้ว 14,000 ดาขึ้นใหญ่ข้างแน่เลย14,000 งัวสาวหน่อยส่วนสูงประมาณ125อันเอียน15 บาท
เอียน15 บาท
เกาหัวยอกๆเลย
ตัวหนึ่ง
<laughs> ใส่ละเบอร์โทรเฮาเพื่อผู้สาวโทรมาซื้อเอียน จกเบอร์โทรมาก่อนแล้ววะ
งานใหญ่เด้อบาท
งานใหญ่
เก่าตกน้ำ
โตเก่าตกน้ำ
ซื้อไหมนี่
ซื้อโทรศัพท์ใหม่อีก
เขาบอกเครื่องสุดท้าย
บอกเครื่องสุดท้ายเขาสิซื้อให้ไหมเครื่องสุดท้ายโอ้มีเบอร์โทรพร้อม
มันจำบันได
092 979 1683นี่ที่เด็ดเลยโทรมาซื้อเอียนเด้ออย่าโทรมาซื้องัวแล้ววะ งัวก็ขาย
กระตัวครับเบอร์เก่าอยู่ละขว้าง
เบอร์เก่าอยู่คลองผมจักไผล่ะสิรับให้
ฟาดกินแล้วมันตกน้ำมันซ่อมบ่ได้
ซ่อมบ่ได้เรียบร้อยแล้วแม่นเอาไปงมเอียนน้ำบ่หรือยังไง
เออ
สงสัย
หาบ่ดีได้ล่มเนาะ
ไปล่มคุบ
ไปของหยาบเรือเลย
ไปล่มคุบเอียนเขา
ลงไป
ไผหาสายเลือดลอยอยู่ นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7แค่บาทละพ่อดำๆแนวนี่45ตัวแดงนี่ 8,000 พูดนี่85ตัวนี้ดิ62ทางพูดนี่เล่ร่อนนี่
11,000ครับ
11,000ทางพูด โอ้หลายโตครับไปหารุ่นเล่ร่อนอยู่ สนุกเลือก นัดเนี้ยมาหลายป่ะครับ
ว่ามา7-8 ตัวครับขายงัว2 ตัว
โอ้เดี๋ยวก็มามันยังแดดอยู่ดอก
แม่นคนมันเคยเกิดมัน
ครับ
เงียบ
กำลังทยอยมาเรื่อยๆนะ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรอีกก่อนพ่อ
064
064
132
132
6347
6347 ครับผมนี่ละสายเลือดร้อยเฮา สายเลือดร้อยเนี่ยราคาตามนี้เด้อพี่น้อง หลากหลายให้เลือกส่วนสูงกับต้นละเมตรนี่นะงวดไทยเฮา อันสนามก็สิเริ่มแห้งแน่ละนัดนาขั้นบ่โตอีกก็จะแห้งอยู่ครับพี่น้อง เนี่ยสนามเฮาตามนี้เลยนะครับผม พ่อเจ้าว่าพ่องัวเฮาเนี่ย
14,500ครับ
14,500 เศร้าเล่นกล้วยก็ไม่เล่นงัวเนาะบัดนี้
หันไปหันมา
หันไปหันมาอยู่เนี่ยแล้วป่ะ แพะเงินจะเศร้าหรือเปล่าแพะ เศร้าบ่มีคนเลี้ยงให้บ่มีเวลาครับแพะ
มีคนเลี้ยงกันที่ซื้อมาเยอะ
ครับผมแพะมันก็สิอันนี้แน่เนาะ หน้าฝนหน้าหยังนี่ครับ14,500ต่อรองได้เครื่องดำดีพวกหางยาวครับสูงประมาณ135นี่ไปมักสีนี่ก็มี
ต่อได้หลาย
ต่อรองได้หลาย โทรมาเบอร์ใดพ่อเบอร์โทร
081
081
9789
9789
140
140นี่ครับนี่
พ่อชาญ
พ่อชาญแพะงาม งัวก็มีแพะก็มีครับรอบนี้เอาครับโอเคมันหมานครับ วันนี้ไปหารุ่นจิ๋วอยู่ แบบหลายเลยวันนี้แม่นเมื่อเด้อวันนี้ รุ่นจิ๋วโอ้ยรุ่นจิ๋วทั้งพี่รุ่นใหญ่เติบทั้งพี่รุ่นใหญ่ๆเติบจักบาทรุ่น
5,900
ใหญ่ๆนี่บ่ ห่วยเอาไหมพี่น้องวันนี้5,900สนเข้าให้เรียบร้อย1 2ราคาเดียวกันบ่ ตัวผุนแม่นี่บ่
แม่น
1 2ครับเอา5,900ม้วนลูกกระจอกนี่ดิ
5 ตัว
5 ตัว1 2 3 4 5 4 ตัวเจ้าบาทครับรุ่นนี้
3,900
3,900ครับ5,900อันนี้รุ่นจิ๋ว จิ๋วจิ๋วกำลังเรียกกันอยู่ แลบแลบมันหิวหญ้าแห้ง
เรียกกินคน
<laughs> เรียกกินขนแล้วอ้าว3,900รุ่นนี้ มักรุ่น5,900กับรุ่นนั่นนะครับผมมีหลากหลายให้เลือก นี่ละรุ่นจิ๋วสูงกับประมาณ100เส้นนี่แหละ สูสีกันเอาความอ้วนความจอยว่ากัน ไปเสียไปเลี้ยงก่อนเกี่ยวเข่า3,900พอดีปันกันหมดกันแบ่งกัน <laughs> เบอร์โทรไปครับ
093
093
9214
9214
614
614
กำลังสิไปตะการกำลังสิกลับตะการส่งฟรี
ทางกลับเส้นตะการคือส่งให้ฟรี ครับเส้นตะการเปิดผลนะครับผมทางผ่าน ส่งให้ได้ โอเคครับมันหมานครับผม
ครับ
โอ้ของงามครับบัดนี้ สูง145บวก จ้าบาทครับงามแบบนี้
27,000ครับ
27,000มันมีทองวันนี้เลย
มันมีทองครับ
สงสัยครับ ทองใครเรื่องเลยแม่ท้อง
แม่ท้อง
มีลูกพร้อม สูง145บวก 27,000
ครับผม
ท้องกี่เดือนแล้วครับ
ท้องประมาณ 4-5 เดือน
ประมาณ 4-5 เดือน นะครับไผมักงัวท้องครับช่วงนี้เอาไปกินน่อง สูง145บวกครับ
ขายเสียพอดี มันยืนเขาอยู่นี่
โอ้กำลังต่อรองกัน
ขายมาขายเนื้อ
สิขายม่านหรือขายเนื้อ ขายเนื้อม่านบ่เรื่อง
ถ้าขายเนื้อ ให้ความสอง
ขายทั้งเนื้อทั้งมัน
ขายทั้งเนื้อทั้งม่าน
รอดสอง
ขายทั้งกินทั้งมัน
ให้เศร้าสอง
ขายทั้งสีทั้งม่านมาดิ
ผมคือเงี้ยงเดี๋ยวเป็นหมูพัด
เครื่องดำดีพ่วงหางยาวครับ โอ้เลี้ยงโตดีแห้ง ผู้เลี้ยงบ่ผิดหวังหรอก แต่ว่าผู้เอาไปเนื้อมันสิบาปเนี่ยจังหน่อย <laughs> มันมีทอง <laughs> นะครับผมนี่ละ
มันไปเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นหมา
ครับผมโอ้ เอาเบอร์โทรไปก่อนครับ
บ่เอาหรอกครับมันสิขายอยู่
อ๋อเพิ่นจะขายอยู่
สิขายอยู่บ่
โอเคครับผมมันหมานครับผม
เขาจะมาตอมว่า
ขายแล้วผมให้เศร้าสองคนสิขาย
อ๋อสิขายเรียบร้อยแล้วให้เจ้าสองแล้ว เขามาตอบมันแมงเมาเหรอ
ให้เศร้าสองคนสิขาย
แมงเมาหรือแมงมี
ยังบ่ได้ยินเลย
เขามาตอบเป็นแมงเมา
ยังบ่ได้ยิน
เท่าไหร่มันขาย
ยังบ่ยินเลย
เท่าไหร่มันขาย